ครับอย่างโยที่จังหวัดภูเก็ตต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจังหวัดภูเก็ตเป็น ประตูสู่ประเทศไทยก็ว่าได้นะครับนำร่องด้านการท่องเที่ยวหลังจากเราผ่านโควิดมา
ค่ะ อืม
นี่จังหวัดภูเก็ตบอกเลยว่านี่วันเดียวเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวเรือลำเท้านั่นเลยครับ
อืม
4,500 คนจากเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ
ค่ะ
Special Cruise นะครับนะ of the Sea ครับ
ค่ะ
เป็น
Spectrum of the Sea ค่ะ
Spectrum of the Sea นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
เรือสำราญลำแรกที่มาภูเก็ตในรอบ3
เรือสำราญ
ปีนะนี่แต่สมุยมาแล้วก่อนหน้านี้
ค่ะ อ่า
นะครับ ที่ท่าเทียบเรือหาดป่าตองนายณรงค์วุ้นซิ้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้นำทีมให้การต้อนรับเรือสำราญนะครับนะ Spectrum of the Sea นี่แหละครับซึ่งเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยเส้นทางสิงคโปร์ปีนังภูเก็ตสิงคโปร์นะครับโดยเรือจะจอดเทียบท่าที่หาดป่าตอง1
ค่ะ
วันแต่ว่าวันเดียวนี้แต่นักท่องเที่ยวขึ้นมาคว้างมาเที่ยวแบบ
อืม อื ม
one day trip นะครับประมาณ800
อืม
คนนะครับนะ
อืมก็คือไม่ได้พักค้างคืนนะ
นาง ไม่ได้พักค้างคืนกับททวะพลือมั้งครับ
อืม ค่ะทางนางสาวนันทาสิริรนสิริค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททสำนักงานภูเก็ตก็ได้ให้ข้อมูลค่ะว่าการเดินทางเข้ามาเทียบท่าของเรือ Spectrum of the Sea เนี่ยถือว่าเป็นเรือสำราญลำแรกที่เดินทางเข้ามาเทียบท่าของจังหวัดภูเก็ตหลังที่ว่าเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด
อืม
-19 การเดินทางมาครั้งนี้ค่ะมาพร้อมกับผู้โดยสารอีก 4,500 คนนะคะและก็94 คนเนี่ยจาก55สัญชาติจากทั่วโลก 5อันดับแรกค่ะได้แก่สิงคโปร์ มาเลเซีย อินเดีย ฟิลิปปินส์ และก็อินโดนีเซีย โดยคาดว่าจะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต เพราะว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ว่าต้องบอกว่ามีศักยภาพสูงในการใช้จ่ายอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ โดยฐานนันทาซิรินะคะก็ยังบอกเลยว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากเรือสำราญ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการให้บริการทางการท่องเที่ยวสปาแหล่งท่องเที่ยวและก็การซื้อของการมาเยือนของเรือสำราญ Spectrum of the Sea เนี่ยหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นต่อยอดให้ภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทางของเรือสำราญลำอื่นๆต่อไปค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาก็ผลักดันให้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยรวมถึงหลายๆจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบ
อืม
wellness คือท่องเที่ยวกันทำงานได้กัน และก็ดูแลสุขภาพได้กันค่ะ
อืม อืมนี่ครับ
พอนักท่องเที่ยวมาจะได้ประทับใจครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
อ่า